ฝรั่งน่ะชอบมาก
อ่ะกลายเป็นงั้นเหรอ
ฝรั่งชอบอะไรที่ท้าพิสูจน์
เลยแล้วแล้วเขาแล้วเขาสนคือคืออาจารย์เคยไปเมืองนอกนะฮะไปไปไปเรียกว่าไปให้ความรู้กับคน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่างชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งเขาสนใจเหรอฮะสนใจมากเลยใช่ไหม
คุณตั๊กสมัยก่อนเนี่ยนะคะบอกเรือบินบินได้เรือดำน้ำดำได้มีไฟฟ้าใช้ได้คนบอกบ้า
ฮะ เออ
แต่ฝรั่งเขาไม่เขาต้องพิสูจน์
อืม
ฝรั่งเขาพิสูจน์ก่อนนะคะว่าจริงไหมถ้าจริงเขาก็ยอมรับทำไมไม่พิสูจน์ล่ะ
อืมอืมอืม
นะคะ ศาสตร์นี้ถ้าเข้าไปอยู่ในมือชาวต่างชาติคนไทยเนี่ยหมดสิทธิ์เลย
อื
นะคะเพราะมันสามารถพิสูจน์ได้
ม ค่ะ
และพี่ก็ไปยกก็คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ อายุประมาณสิบห้าจนถึงปัจจุบันนี้จะหกสิบแล้ว
โอ้อาจารย์ศึกษามาตั้งแต่อายุขนาดนั้น
ค่ะ คือเราต้องพิสูจน์ตลอดต้องพัฒนาตลอด
อืมใช่
นะคะแต่ศาสตร์นี้พี่จะไม่ให้ชาวต่างชาติแต่จะสอนคนไทยให้ไปหาเงิน
เพราะ อืมเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่า
คุณตั๊กหญ้าเป้าน้อย
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ เพราะคนไทย ดูถูกสมุนไพรของคนไทยถูกต้องไหมฮะ
ใช่
จนฝรั่งเอาไปพัฒนาเสร็จแล้วจะไป บอกว่าโอ๊ยนี่ของฉันของฉัน
อืมเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บของเราไว้เออเราต้องเก็บ
ทำไมไม่พิสูจน์ก่อนล่ะ อ่า ทำไมไม่พิสูจน์ก่อนฝรั่งเขาพิสูจน์ก่อนเขาไม่ดูถูกเขาพิสูจน์ก่อน
ศาสตร์อันนี้ไว้ อืมต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อน
นะคะแต่ ต้องพิสูจน์ก่อน
โอ้เนอะหัวใจหลักของการพยากรณ์ลายมือมันคืออะไรคะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ หัวใจหลักของการพยากรณ์ลายมือของพี่ในระบบเมตริกคือช่วงจังหวะของชีวิตที่สำคัญที่สุด
ค่ะ อืมแต่ละคนไม่เท่ากัน
คน แต่ละคนมือไม่เท่ากันช่วงจังหวะชีวิตก็ไม่เท่ากันการวัดมือเนี่ยต้องใช้หมอนแข็งๆแล้วก็วางถ้าหย่อนนิดหนึ่งก็ผิดผิด
หย่อนนิดนึงก็ท้องมันก็นั่นแหละอ่า
อ่า แต่ถ้าแอนมากเกินไปผิดไปสามปี
อุ้ย
ธุรกิจปีหน้าผมจะขยายตัวได้ไหมถ้าผิดสามปีเขาก็เสร็จ
อ๋องั้นงั้นงั้นอย่างนี้อาจารย์ต้องกดดันนะเวลาจะเช็คให้ใครเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องเป๊ะเลยเพราะว่าอาจารย์บอกว่าผิดเคลื่อนนิดเดียวมันก็จะต้อง
ค่ะ อะไรคะ อ่า แต่ว่าการวัดกันวัดไปวัดมาเนี่ยมันช่วยได้แล้วเรามีเทคนิค
เราก็ต้องละเอียดแล้วก็มีเทคนิคด้วย
ค่ะ เวลาพี่สอนลูกศิษย์เนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะ
ค่ะ
จบมาระดับไหนพี่
อ่า
สอนในห้องอีกครึ่งหนึ่งไปได้อีกครึ่งหนึ่งไปไม่ได้ครึ่งห้องไปไม่ได้พี่บอกตอบเลยตรงไหนติดตรงนี้ติดไงจี้ลายตัว
ค่ะ ค่ะ ให้อาจารย์เล่าถึงวิธีการทำงานของอาจารย์หน่อยสมมติจะมีคนมาดูดูลายมือคนหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์ต้องเตรียมของยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้างที่แตกต่างจากคนทั่วไป
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะจะต้องมีหมอนนะคะหมอนใบเล็ก
หมอนี่อาจารย์ต้องเป็นของอาจารย์เองไหมฮะ
อ่ะ ต้องค่ะเพราะว่าต้องแข็ง
อ๋อ
นะคะเพราะเวลาเราวางมือไปแล้ว
ค่ะ
มือเนี่ยจะไม่จมลงไปบนหมอนเพราะหมอนต้องแข็งมาก
มือต้องเกร็งขนาดไหน
ต้องเอาห้ามเกร็ง
อ๋อให้อยู่พอดีพอดีฮะธรรมชาติค่ะ
ให้วางธรรมชาติตึงพอสมควร แล้วก็เอาเวอร์เนียร์คาลิเปอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะอ่าไหนลองฮะอาจารย์
ขึ้นมาวัด นะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาวัด นะคะ
ค่ะ
วัดเนี่ยวัดข้อมือ
ค่ะ
เวอร์เนียนี่ก็เอามาใช้สำหรับแบ่งครึ่งนะคะแล้วเสร็จแล้วก็จุดไว้
อ่า ค่ะ จุดไว้ค่ะ
จุดไว้ตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ
วัดไว้ตรงจุดนี้
ค่ะ
แล้วก็วัดมาจุดนี้อันนี้ไม่ต้องวัดจุดระหว่างช่วงช่วงขาวกับดำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มาจุดตรงนี้อีกแล้วก็วัดแบ่งครึ่งตรงนี้มาแล้วแม่บรรทัดทาบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็ทาบไปทาบมามันจะเป็นจุดอายุยี่สิบแปดซึ่งแปลกมาก
เออแล้ว
ค่ะ
แล้ว อย่างนี้เวลาอาจารย์ดูอาจารย์ดูถอยหลังไปด้วยดู
ได้
ดูไปหน้าด้วย
เอ่อคืออย่างนี้การทายเนี่ยสมมติคุณตั๊กมาหาพี่พี่จะบอกขณะนี้คุณกำลังจะ
อนาคตอดีต
อย่างนี้อย่างนี้
ฮะ
นะกำลังจะขยายกิจการ
อ่า
ขณะนี้กำลังจะขายที่
ฮะ
นะคะ เขาบอกว่าถ้าจะขยายกิจการเขาไม่มั่นใจว่าทำได้
อืม
ถ้าไม่มั่นใจคุณต้องการย้อนอดีตอายุเท่าไหร่
อืมอืมอืม
เขาบอกงั้นสามปีผมเกิดอะไร อ้าวสามปีได้สามปีไม่ดีอะไรพี่ก็จะบอกให้
ฮะ อาจารย์นะเห็นบอกอาจารย์ก็อย่างอย่างเมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบว่าอาจารย์ไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วเป็นไงฮะฝรั่งให้ความสนใจมากเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้อาจารย์ไปเราลองเล่าหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไง
มาก ก็วันนั้นไปที่โรงแรมเชอราตันเนี่ยนะคะที่ซานดิเอโกเนี่ยก็นายกสมาคมสะกดจิตของโลกอะดรแชลลี่สต็อกเวลนะคะเขาก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ก่อนคุณจะ มาตรงเนี้ยก่อนขึ้นเดี๋ยวนั้นพิสูจน์ได้ไหม
ค่ะ
ก็วัดให้เขาเป็นฉากฉากฉากโอ้โหเขายอมรับแล้วก็ติดป้ายเต็มโรงแรมเลย
อ๋อ
เขาแบบแล้วเชิญขึ้นเวทีเลย
ค่ะ
ว่านี่คือของดีของเมืองไทย
ค่ะ
เขาบอกให้พี่เนี่ยแปลหนังสือเป็นภาษาอังกฤษแล้วมาร่วมทีมงานกับเขา
อืมอืมแล้วอาจารย์คิดว่าจะทำไหมฮะ
ฝรั่ง ไม่ทำกับฝรั่ง
อืม
พี่ไม่ ไม่ไว้ใจฝรั่ง
เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาสูตรของเราไป
ใช่ค่ะ
แหมซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเห็นบอกมีหลักสูตรอะไรที่อยากจะแนะนำเออคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ก็วันที่ยี่สิบหกนะคะวันที่ยี่สิบหกตุลาเนี้ย
ค่ะ
ที่ สถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ค่ะ ค่ะ
นะคะหอประชุมใหญ่เลยหอประชุมเบญจรัตน์เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นเข้าฟังการบรรยายฟรี
ค่ะ บรรยายเกี่ยวกับ
ลายมือนี่แหละในหัวข้อเรื่อง วางแผนให้รวยด้วยลายมือได้จริงหรือ ท้าพิสูจน์กับดิฉันได้เลย
แล้วได้จริงไหม
ก็จับฉลากแล้วขึ้นหน้าจอมาคราวที่แล้ว
โอ้
ที่มาออกรายการคุณตั๊กครั้งหนึ่งนั่นน่ะ ท้าพิสูจน์บังเอิญไปจับฉลาก เอาคุณหมอขึ้นมา
แล้วเป็นไง
แกก็ไม่ได้บอกว่าแกเป็นหมอนะคะแต่นี้พอเอามือขึ้นมาปุ๊บยังไม่ทันทำนายบอกมือนี้สวยมากค่ะระดับบริหารแน่นอน
อืม
ถามทำงานอะไรคะเขาบอกเป็นข้าราชการเป็นหมอ บอกถ้าเป็นหมอต้องระดับผอ.ขึ้นแน่นอน
อืมอืม
เขาบอกรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นผอ.แล้วเสร็จแล้ว แกก็เลยมาสมัครเรียนด้วย
อ๋อปัจจุบันนี้ท่านก็สมัครเรียน
นะ คะแล้วก็คุณหมอบอกว่า อ่ะงั้นดูซิว่า เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าท้าพิสูจน์ได้ผมสอบเข้ามหาลัยอายุสิบเจ็ดผมได้อันดับไหน
เออ
พอวัดไป บอกว่าคุณหมอได้อันดับหนึ่งแน่นอน
อืม
นะคะคุณหมอมาเรียนเลย
อืมตอนนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาละค่ะมีหลายคนที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์จากเส้นลายมือนะอาจารย์พัชนีตุษยเดชนะอาจารย์ของเราจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนเรานะคะจากประสบการณ์ของพี่เนี่ยนะคะ เอ่อเป็นสิบสิบปีเนี่ยคนที่อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดบวก และเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาทานศีลภาวนา เป็นคนที่จิตใจดีนั้น
ค่ะ
ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายมากค่ะ เป็นการเสริมดวงชะตาได้ด้วยค่ะ
วันนี้เราคุยกับอาจารย์พัชนีก็เป็นเรื่องราวของเอ่อความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์โชคชะตาเกี่ยวกับลายมือซึ่งเป็นศาสตร์ที่เอ่ออย่างที่อาจารย์ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์กันนะคะแต่ถ้าใครสงสัยไปคุยกับอาจารย์นะคะที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ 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 นะคะและ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ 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 อันนี้จำง่ายเลยขอบคุณอาจารย์พัชนีตุษยเด่นนักโหราศาสตร์หญิงผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ